ล้อหมุนแล้วนะคะ ไปทางกทม โอ้สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมอกสวยมากๆ ดูดิ สวยเอาวันเรากลับนะคะเนี่ย ดูดิเนี่ย สวยจริงๆ สวยเอาวันที่เราจะกลับแล้วอะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเตรียมแพ็คของเรียบร้อยนะคะ รอล้อหมุนนะคะเนี่ย สวยงามพระรามแปด สวยจริงๆ เดี๋ยวซูมซูม เนี่ยดูดิ ขนาดสายแล้วนะเนี่ย หมอกยังอยู่นะคะ เนี่ยสวยงามสวยงาม เตรียมเสื้อผ้าหนาวๆมานะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้เลยนะคะ ยังอยู่ในกระเป๋าเหมือนเดิม วันนี้อากาศเย็น อ่า เห็นไหม อันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นี่ ไอหนาวนะคะทุกคน นำมาฝากค่ะ นิดนึงก็ยังดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะล้อหมุนแล้วนะ สวัสดีทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นี่ ชอบต้นนี้นะคะ ชอบต้นนี้มากเลย มันเป็นห้อยระย้านะ ชอบมาก เนี่ยเนี่ย เนี่ย ห้อยระย้าเนี่ย นู่นเลยนะคะ ถึงพื้นดินก็มี เนี่ย สวยอะ ป่านนี้ไม่รู้เลยว่าต้นอะไร ไม่เจอเจ้าของนะคะ จะถามเขาไม่เจอเขาเลย สวยอะ